โอ้ยบ่เห็นบ่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น โอ้ยมื้อนี้นี่นะพี่น้องเนาะจะไปแจ้งข่าวทุกคนเนาะ วันนี้เฮาสิมา ขออนุญาตไลฟ์สดดึกแหน่เด้อทุกคนเนาะ วันนี้เฮาจะมาแจ้งข่าวเนาะหรือว่าเฮาสิเป็นสะพานบุญว่ายังไงซะ เพราะว่าตอนนี้ก็ นี่เนาะว่าง่ายๆก็นี่แหละ นี่เนาะ เพราะว่า เป็นบุญในบุญกฐินบ้านสวรรค์นั่นเองเนาะหรือว่าบ้านเมียผมนี่แหละ บุญกฐินเนาะมื้อนี้ ก็เลยสิมาไลฟ์สดแบบแจ้งข่าวพี่น้องเนาะเพื่อใครอยาก ทำบุญหรือว่า นำวัดเนาะเพราะว่าวัดนี่ เพิ่นเพิ่งสร้าง ได้ประมาณ สองปีเนาะเนาะแม่นบ่ ได้ประมาณสองปีเนาะปี บ่ทันฮอดสองปีซ้ำปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดบุญกฐินนี่ เพิ่นซื้อที่ดินเนาะเหมือนแบบวัดเกิดใหม่ว่าง่ายๆซะเพราะว่าบ้านชาวบ้านบ่มีวัดเนาะว่าง่ายๆซะ เวลาจัดงานศพหรือว่ามีงานทำบุญก็ ไปใส่วัดร่วมกับ อีกบ้านหนึ่งเนาะที่นี่เพิ่นเพิ่งสร้างวัดบัดนี้ ว่าง่ายๆก็สร้างวัดใหม่เนาะ วัดเหมือนยังยังบ่มีหยังเลยตอนนี้ยังบ่เป็นวัดเต็มตัวเนาะยังเป็นที่พักสงฆ์ เพิ่นกำลังปีที่แล้วเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน นี่แหละที่ว่าเราจะไปเฮ็ดบุญกันนี่แหละ พอเดินมื้อมื้อเช้าสิเดินทางเนาะไปศรีสะเกษ บ้านสาวน้ำหวานบ้านเกิดเพิ่นนั่นแหละ เราก็สิไปทำบุญ ทำบุญแล้วก็ นี่เนาะก็เลยมาไลฟ์สดว่าสิไปเสียบไม้นี่แหละเสียบไม้นี่เนาะ เอาเงินเสียบไม้เนาะ ตอนนี้ก็ ก็ได้แจกซองหมู่นี่แหละแถวอุบลราชธานีเนาะหมู่ผมแหน่หมู่ชาวบ้านแหน่ใส่ซองแหน่แล้วก็ เงินเจ้าของแหน่เนาะกับเงิน กับเงินอ้ายชายเนาะ อ้ายชาย อ้ายฮักหรือว่า อยู่จากอเมริกาเนาะเพิ่นก็ส่งมาร้อยเหรียญ ประมาณ สามพันห้าร้อย กว่าบาท สามพันห้าร้อย เศษๆนี่แหละเนาะ มันแล้วแต่ค่าเงินขึ้นลงมันบ่ซ้ำกันเนาะแต่ละมื้อบางมื้อบางเทื่อก็ บาทละสามสิบหกจังซี้เนาะต่อดอลลาร์เอ้ยดอลลาร์หนึ่งประมาณสามสิบหกบาทแล้วแต่มื้อเนาะ เงินขึ้นลงตอนนี้เพิ่นก็ แต่ได้ก็ต้องขอบคุณไอ้แอน แอนเดอร์สันเนาะเพราะว่าเพิ่นโอนเงินมาซอย ทำบุญกฐินเนาะว่าไงก็ซ้ำตอนนี้วัดยังบ่มีศาลาเนาะวัดเพิ่นยังกางเต็นท์เอาเนาะกับกางเต็นท์อยู่ให้พระกับมันมีเถิบน้อยนึงกับเพิ่นก็กางเต็นท์ต่อสองหลังกับมื้ออื่นผมจั่งสิไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเนาะกับว่าไงก็เป็นอาชีพตัวอยู่เนาะคือวัดเกิดใหม่มันก็บ่มีหยังคือว่าเนาะก็ต้องคอยสร้างไปหลายๆปีมันก็สิคอยพัฒนาไปเนาะว่าง่ายๆสวัสดีเด้อสิบสี่คนเนาะที่เขามาให้กำลังใจบ้านนอกให้บ้านนอกมาแจ้งข่าวนี่แหละเนาะรอบดึกเพื่อมีคนอยากทำบุญนำหรือว่าหยังสักอย่างนี่แหละหรือว่าผมก็สิเป็นสะพานบุญให้ว่าง่ายๆซะถ้าวัดถ้าว่าทำบุญนี่วัดเกิดใหม่นี่จะหายากเนาะทุกคนเนาะแบบวัดกำลังสร้างเพราะว่าน้อยแรงเพราะว่าเขาเจ้าสิสร้างวัดใหม่เนาะอันนี้แบบสร้างวัดสดๆร้อนๆปีที่แล้วปีที่แล้วก็ซื้อที่ดินเพิ่นจัดนี่แหละเฮ็ดบุญกฐินเฮ็ดบุญกฐินเสียบไม้เพิ่นก็เพิ่งได้เพิ่งได้ค่าผ่อนที่ดินเบิดไปแล้วเนาะปีที่แล้วซื้อดินซื้อทุ่งนาว่าง่ายๆซะซื้อทุ่งนาเป็นเป็นวัดดีแน่เพิ่นไปสร้างใกล้อยู่ศาลากลางบ้านมันก็เลยกลายเป็นเออมีนั่นมีนี่เหมือนวัดใหญ่นะว่าง่ายๆมันก็เลยเหมือนแบบตื่นเต้นเหมือนเจริญขึ้นเร็วกว่าเก่าเนาะแท้ๆเราไปสร้างให้มันใช้ร่วมกับศาลากลางบ้านว่าง่ายๆซะมันก็เลยเดี๋ยวเราสิไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตอนเช้าเนาะ
สวัสดีค่ะ โอ้ มื้อนี้โทรมแหน่เด้อ ป่วย
สวรรค์ก็ป่วยเนาะ
เป็น
สวรรค์บ่สบายสิไปป่วยตอนงานใส่บุญเราก็สิมาเสียบไม้นี่แหละพี่น้องเนาะ
เออ อันนี้ก็แลกเงินมาแล้วเนาะ พี่แอนเดอร์สันเลาก็ร้อยเหรียญแล้วก็เงินเราก็อีกพันหนึ่งก็เป็นอยู่ในนี้สี่พันห้า
อืม ร้อยเหรียญ แม่นเงินเราก็
หนูก็เลยไปแลกแบงก์ธนาคารเป็นให้มันเป็นแบงก์ใหม่งามงามจั่งซี้นะเขาว่าให้ใช้แบงก์สวยเนาะ
<laughs> เออเนี่ยแบ่งสวยเนาะ
แบงก์สวยสวยแบบนี้ใช้เป็นแบงก์ร้อยมันจั่งสิหลายเนาะ
แม่น
<laughs> สิแบงก์พันมันก็สิกะโดเกเดอยู่ติ
เพราะว่าต้นเงินนี่ผมก็สิเฮ็ดเป็นต้นเงินเจ้าของกับทีมงานนี่แหละที่เราไปแจกมาทีมงานที่ทำงานผมหรือว่าทีมงานชาวบ้าน
เอ้าเขาบ่ได้ให้แกะเดะ อันนี้ก็ซองต่างหากเดะ
อ้าวบัดบัดนี้บ้านเขาก็ต้องไปแกะเสียบต้นนี่บ่คือกันบ่
บ่ เราก็เอาซองให้เพิ่นเลย อันนี้เราก็ต่างหาก สิไปแกะของเพิ่นมาใส่เฮ็ดหยัง
บ่แม่นมันเป็น
บ่
โอ้เออๆเออๆ
ซองเขาเก็บซองต่างหากเขาสิมีกรรมการเขาแกะเอง
เออเออต้องเออของสวรรค์เฮ็ดบ่คือผมเนาะเออเอาของไผของมันเออนั่นแหละเออจั่งว่ากันเนาะ
อันนี้คือ
บ่ได้เอาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆไงว่าเป็นซอง
อันนี้บ่ทันได้ไปให้
วันนี้จะไปแจกนะส่งแจกทีมงานอีกมันเหลือหลายซองเนาะเหลือหลายซอง
โอ๊ยตายแม่ขวบ
ปกติบ้านเขาก็ต้องสมมุติไผไผไปซื้อก็
บ่ เจ้าอย่าไปยุ่ง เจ้าบ่มีสิทธิ์แกะของเขา มันสิบาป เขาสิแกะเองกรรมการเรา
เออมันเออเออเออประเพณีบ่คือกัน
เรามีหน้าที่เอาไป เออนั่นล่ะ
เออเราเราบ่บุลลีกันเราประเพณีเอา
บ่ได้บอกให้ฟัง
จบๆโอเคๆ
สิผิดกันมันสิได้บาปเดะบัดนี้
หือ
เอามาเราสิช่วย สี่สิบห้าใบ
มันมันครบสี่สิบห้าใบอยู่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสี่สิบบาทของของเขา
ครบนับแล้ว นี่เอามาแต่ไสบัดนี้ซาวบาท
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เศร้า เศร้าเอ็ด เศร้าสอง เศร้าสาม เศร้าสี่ เศร้าห้า เศร้าหก เศร้าแปด เศร้าเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ตัวนี้สี่พันห้าบาทเนาะ
สิสิพอบ่นี่เอาคือบ่เอาโทรศัพท์มาอ่านคอมเมนต์แหน่หมอนี่
ใช่ละมาเด้อเจ๊ขาวเนาะ
ตั้งตั้งกล้องไกลแหน่เดี๋ยวสิเปิด
มาทำบุญกฐินนำกันเนาะตอนนี้ก็เงิน พี เอ็น ในสั้นก็สามพันห้าเพิ่นโอนมาจากอเมริกาเนาะแต่เราก็มาแลกเป็นเงินไทย
อืมแล้วร่วมทำบุญมานำ
กับ กับเงิน Aun bannok🇹🇭 พันบาทเราก็ใส่ทำบุญพันบาทเนาะกับนี่แหละซองเล็กๆเนาะก็ไปรวบรวมมาเนาะมื้อมื้อนี้เราสิมาเสียบไม้เนาะเพราะมื้อเช้าเราสิเดินทางแต่เช้าอ่านเมนต์เนี่ย
แม่น คือบ่ขึ้นเม้นบาดนี้
นี่เด้เข้าไปแชทนี่แชทสดนี่นี่เด้
โทรศัพท์ โอ้มีแต่ชื่อ
สวัสดีเด้อเจ๊ขาวเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องกำลังมาเสียบไม้มาเด้อถ้าบ่ได้ซอยก็เฮ็ดบุญด้วยใจนี่อธิษฐานนำกันเด้อเจ๊ขาวเนาะฮักแพงกันเอาเงินมันคือสั่นแท้
อืมใส่เอียงก็ได้
ใส่เอียงเอาบ่
เออใส่เออนี่ๆใส่จั่งซี้เราก็ออกแบบได้อยู่เราก็สิบ่ได้ใส่
เออใส่เอียงเอาเนาะ นี่เราสิออกแบบแนวนี้เนาะทุกคนเนาะใบละหนึ่งร้อยก็ใบซาวแน่เนาะเราแลกมาให้มันสวยงามผู้สิเดือกกับฟ้าวนี่แหละมาไลฟ์สดแจ้งข่าวพี่น้องในตัวเนาะใครอยากทำบุญเนาะก็หรือว่าสิเป็นสะพานบุญเพราะเราสิสร้างวัดใหม่เนาะเราก็สิเว้าดูแหน่เพราะว่าเผื่อคนเข้ามาใหม่ยังบ่รู้เนาะ
อืม ค่ะ แม่น
สร้างวัดใหม่นี่แหละ
ทำบุญกฐินใหญ่นำกัน
บุญกฐิน บ้านสวรรค์ยังบ่ทันบ่ทันมีมีวัดเนาะเพิ่งมีวัดได้ปีกว่าๆแต่ก่อนบ่มีวัดเราก็สิขออนุญาตไลฟ์สดแหน่เด้อเราเฮ็ดธุระเพิ่งแล้วเนาะก็เลยก็เว้นก็สิมื้อเช้าก็สิเดินทางก็สิบ่มีเวลาเว้าเอาเสียงลงนี่
อืม
เออนั่นแหละ
แชตขึ้นอยู่บ่
ขึ้นแต่ทางนอนมันทางนอนมันสิหายสมมุติขึ้นปึ๊บมันจะหาย
โอเค
เออเสียบ
เอาบ่เอาเครื่อง
ไม้เสียบต้นเงินต้นทองเนาะนี่สิเป็นแนวนี้
โทรศัพท์เครื่องดังมาอยู่ไสน้อ
ดอกไม้ก็งามๆเนาะไม้เงินไม้ทองนี่
โทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ไส
Aun bannok🇹🇭 เป็นสายบุญเนาะเราบ่เคยแบบมาไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปแบบเป็นสายบุญแบบเป็นทางการอันนี้เป็นคลิปแรกของเราเนาะ เอาใบซาวใบซาวคือใส่ได้บัดนี้ใบร้อยเนาะ
เขาเขาเฮ็ดใส่ใบซาวเราก็เอียงใบร้อยเอา
โอ้ ใบร้อยต้องเอียง
อืม
โอ้นี่ใบใบยาวอยู่มันแล้วแต่ใบ
ยากบ่ได้เฮ็ดไว้พี่น้องโอ๊ย
ถ้าเอียงก็เอียงคือกันเบิดเดะ
ถ้าเอียงให้มันสวยๆเอียงให้ลายเดียวกันเด้มันจั่งสิงาม
อืม เราสิเฮ็ดต้นเงินนี่แหละต้นเงินเป็นต้นเงินของผมกับเพื่อนกับทีมงาน เอฟ ซี เนี่ยเนาะเพราะ เอฟ ซี เพิ่นก็อเมริกาเพิ่นก็โอนมาช่วยร้อยเหรียญเราเราสิบ่เก็บจักบาทเนาะเพิ่นให้มาร้อยเหรียญเราก็คือร้อยเหรียญเนาะเพราะว่าเงินแนวนี้คือคือทุกคนรู้แหละมันมันสิบาปถ้านั้นเนาะ
แม่น เสียง
เสียงเสียงหมอลำบ่
โอ้เสียงหมอลำ
เอาเสียบไหม
อ๋อสิเสียบอยู่โอ้ก็จะแม่นตั้งไกลเอาโลดเนาะเออ
บ่เห็นนะตู้เข้ามาบ่เห็นอยู่บ่
ไผล่ะพาตั้งไกล
อืม
เออมันเฮ็ดให้มันแนวเดียวกันเด้ว่าเวลาเสียบก็สิงามเองดอกมันสิออกแบบ
เออเวลาเราจะไปเสียบ
สิเสียบใส่ต้นบักส้มโอบ่น้อ
ต้นส้มโอบ่
หรือใส่ไอ้บักพร้าวบ่
ใส่ต้นหยังดี
ระวังมันซ้อนกันเด้อเพราะว่าเงินแบงก์มันใหม่
เออลองให้มันสอนกัน
โอ้กฐิน
บุญกฐินเนาะครับ
เอียงแนวใดเอียงคือกัน
เอียงส่ำใดเอียงเอียงส่ำใดเลื่อนโพนสิบ่เอียงส่ำใดหรือให้มันส่ำนี่หน่อยหนึ่งบ่
เออได้เบิดได้เบิดเอียงเลยอย่าให้มันปลิวออกอย่าให้มันหลุดก็พอ
หรือ เออได้เบิดนั่นล่ะ สวัสดีเด้อทุกคนเนาะที่สิบเอ็ดคนเนาะ
อืม โอ้โอ้โอ้
พอมันดึกแล้วก็ขออนุญาตเด้อเนาะไผ เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเพิ่นอาจจะนอนแล้วเนาะขอโทษขออภัยเรามาไลฟ์สดเนี่ยจั่งให้เพิ่นเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะ
ฐานมันนอกจนนอนหลับเหรอ
อันนี้ไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นผมก็มาเนาะซอยทีมงาน
บ่แล้วจักเทื่อ
ไปหายข้าวแบกข้าว
ตั้งจั่งซี้
เออ
อืออืม
เราสิไลฟ์สดนี่แหละมันก็สิคลิปนี้อาจจะบ่ยาวปานใดเนาะเหมือนมามาถ่ายคลิปในตัวแล้วก็แจ้งข่าวเลยเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ล่ะจั่งสิเอ๊ยเขาแห่วันอาทิตย์แต่มื้ออื่นสิได้ถ่ายบรรยากาศวัดให้เบิ่งเนาะ
เพราะ อืม
วัดกฐินอำเภอเดะนี่แต่ว่าเขามาเฮ็ดอยู่วัดบ้านใหม่
กฐิน กฐินอำเภอภูสิงห์เนาะอืมเฮ็ดวัดใหม่
เราต้องอวยเลาขึ้นไหม
ดีใจบ่
ต้องอวย
มีวัดใหม่ได้วัด
ถามอิหยัง
เอ้าก็มีวัดเนาะก็ต้องดีใจแหล้วเนาะ
เขาเฮ็ดจั่งซี้บ่ฮึ <chuckles>
เฮ็ดได้บ่เราใส่ดอกใหญ่ดอกน้อยวะใส่ดอกใหญ่กว่าใบลอยใส่ดอกใหญ่ดีกว่าบ่เนาะ
โอ้
ว่าว่า
ฮะ
ใส่ดอกตัวนี้งามเนาะใบลอยเวลาขึ้นสูงเนาะเราต้องเอาเอาใบลอยตั้งสูง
อืม แม่น
เราแลกแบงก์ร้อยมาอย่างดี <laughs> อันนี้เราบ่ได้การมาโชว์เงินเด้ออันนี้บ่แม่นเงินเราเนาะเงิน <laughs> เอฟ ซี เหลือเงินเราหน่อยหนึ่งแล้วก็
ก็สิซื้อกล่องไปเรื่อยเรื่อย
เพราะว่าเราเอาเงินไปทำบุญนี่
ตัวนี้
บ่สมมุติเพิ่นมาที่เบิ่งทีหลังเอ้าคือมาเสียบ
บุญกฐิน อ้าว แต่เจ้าของบ่ได้ใส่ชื่ออันนั้นบ่
บ่มาแจ้งข่าวซื่อ
โอ้ย ก็แจ้งข่าวบุญกฐินแหน่ติ
เดี๋ยวจั่งเปลี่ยนชื่อใหม่ก็
โอ้ย เขาก็แต่งแต่งเอาก็งามเบิด อืม
โอ้มันใบบางมัน
โอ้ สิบเอ็ดคน บ่มีผู้ทักทายเราเลยบ่ มื้อนี้คือมิดแท้
นอนเบิดแล้วบ่ ทักทายได้เด้อทุกคนเนาะ
มิดแท้
ส่วนมากก็
อือตอนแรกก็ว่าสิให้เพิ่นไลฟ์ผู้เดียวพร้อมเดะ
ถ้า
เมื่อยแรงอะนะแบบ
สว่างก็บ่สบายนี่ถ้าเสียบไมค์แล้วเราก็สิลงไลฟ์เนาะส่ำเรามาถ่ายคลิปแล้วก็ลง
อืม
ไปเลยว่าง่าย
มาบอกบุญกฐินนะ มีผู้อยากเฮ็ดบุญนำแหน่ ก็
สร้างวัดใหม่นี่หายากเดะทุกคนเนาะที่ว่าวัดสิแบบสิเกิดใหม่สร้างใหม่โดนโดนสิมีแบบเฮ็ดเฮ็ดวัดใหม่เนาะ
บ่ค่อยพ้อ ส่วนมากเขาก็มีวัดเบิดแล้ว
แม่นส่วนมากก็เขาเจ้าก็สิมีวัดเบิดแล้วส่วนมากเนาะ
อืม
อันนี้บ้านชาวบ้านก็เพิ่งมีวัดว่าง่ายๆซะก็เลยนี่แหละ
ก็เพิ่งแยกออกมาจากอีกบ้านหนึ่งนะ
แม่นก็เลยกลายเป็นวัดบ้านเจ้าของเนาะ
แต่กี้ใช้วัดนำกัน
ใช้วัดร่วมเพิ่นมีวัด
ได้ยินบ่น้อ
ได้ยินอยู่
บ่ ดึกแล้วเดะ อันบ้านนอกมาดึกโพดนี่นอนท่าจนเมื่อยแล้ว
มาดึกเนาะ
บ่เฮ็ดจักเทื่อ
เอฟ ซี ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเพิ่นก็จะนอนเบิดแล้วขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้เจ้ามาดึกเนาะ
มาดึกโพด
เดี๋ยวสิมื้ออื่นสิแต่งให้มันเป็นต้นดอก สิไปเจริญศรี สิไปซื้อ เอาบักส้มโอหรือบักพร้าวน้อ รึจั่งใด
อืมได้แล้ว
อืม เจ๊ขาวเลาไปแล้วบ่เจ๊ขาว บ้านก็ว่า อั่น เฮ็ดกฐินเนาะ
อืม
ก็เลยเอาซองมาแจกก็แจกบ่ทันเบิดอยู่ ยุคนี้เนาะ คือว่าแหละผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ด
แม่นแหละ
ผู้บ่ได้บังคับเพิ่นจั่งซี้นะ
บ่ได้บังคับนะเราเรามาแจ้งข่าวซื่อดอก
อืม ผู้ใดอยากเฮ็ดก็จั่งว่ากฐินหลายกะด้อ
แม่น
ยุค ช่วงนี้เป็นช่วงหน้ากฐินเลยล่ะ
อันนี้เราไปตั้งใจมานี่แหละหาเงินเข้าวัดช่วยเพิ่นเนาะเราก็
แม่น เราก็
เป็นการ
ได้บุญได้ทาน
ตั้งใจของเรา
เดี๋ยวให้อั๋นบ้านนอกเฮ็ด อ่า ภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งโอ้ยเงินสิยับเบิดเดะ
อืม เออมันสิยับเดี๋ยวนี้บ่นั่น
บ่บ่มันวางดีดีมันบ่ยับดอกเจ้าของวางดีดี
โอ้ เราต้องเรียงไว้ดีๆ เราต้องเรียงมาดีๆไป
อืมบ่เราสิแต่งอยู่เอาหยังมาเสียบก่อนบ่บ่มีเดะ
เออๆ เอาใส่ถุงไปก่อนก็ได้จั่งไปเสียบอยู่บ้านไปจัดงาน่
บ เฮ็ดใส่ต้นไปเลยมีแต่น้องนั่งทางหลังผู้เดียวเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้
แล้วก็ แล้วก็ให้น้องตั้งแต่งท่าก็ได้หาซื้อบักส้มโอ
เสียบไว้นำทางก็ได้ดอก
เสียบแต่งไปนำทาง
อยากเฮ็ดให้มันแล้วไปแต่เรามันจั่งสวยเรายกลงรถลงหยังเราก็เออ
แม่นแหละ
อืม
โอ้รวมหมดเลย
หลวมก็เฮ็ดยาวยาวติล่ะนี่เฮ็ดจั่งซี้มันมาสิหลวมนี่เราเฮ็ดจั่งซี้เลย
บ่ตัวนี้หลอดมันหาย
โอ้มันโดนเลยติอันนี้ก็ไปยืมเพิ่นมาแต่วัดใดบุนี่
ยืมมา
ตอนแรกยังคิดอยู่เอ๊ไปหาไม้ไผ่มาแต่ไสน้อ
ยืมเพิ่นมาแต่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนดอกเอาก็ได้
นี่โอ้ยเราก็ได้ดอก
ดอก
แดงเนาะก็จะสวยจะงามนิดหนึ่งอู้บ่มีไผแชตนำเลยแหมจักคนเลย
เงียบเลยเนาะ
มีแต่เจ๊ขาวเหลือเจ็ดคนแล้วเขานอนเบิดแล้วบ่จัก
นอนเบิดแล้วนะส่วนมาก
อืมก็แปะไว้เนาะแปะไว้
ใช่
มื้อบุญกฐินก็สิถ่ายยามแห่ให้เบิ่งพี่น้องว่ามีจักต้นมีจั่งใดได้เท่าใด
อืมแม่นแหละก็สิถ่ายยอดเนาะ
บ่มีหมอลำดอกค่ะตอนแรกว่าสิมีบ้านเพิ่นสิมีหมอลำก็มีแต่รถแห่บัดนี้เนาะซุมื้อนี้เนาะเขาบ่ได้จ้างมาหมายถึงว่าเขาสิมาอ้อมผ้าเอาเงินจั่งซี้นะแต่หมอลำเขาบ่มาเขายกเลิกตาลิโตน
อืม ฮะ
<laughs> ไม่มีหมอลำนะเขายกเลิกหมอลำเขาไม่มาเขาขาดทุน
เอาไปหยังเป็นหยัง มันจั่งใดมันไกล
บ่มันบ่ค่อยมีคนคือหมอลำเขามาแล้ววงก่อนแล้วเขาเว้าต่อกันว่ามาแล้วบ่ได้เงินขาดทุนเขาก็ยกเลิกเลย
เอ้า บ่ได้เฮ็ดจั่งใดค่าจ้างจั่งใด
เขาบ่ได้จ้างหมอลำเขามาเอาเงินบัตรเดะเดี๋ยวนี้
โอ้
เขาขาดทุนเขาก็เลยบ่มาบัดนี้เขาเว้าสู่กันฟังแม่นบ่ล่ะเขาบัดนี้ก็เลยเป็นรถแห่บ่มีหมอลำเด้อบ้านมันน้อยมันบอกบ่ถูกโอ๊ยตาลิโตนบ้านเจ้าของเว้ยหมอลำยกเลิก
โอ้บ้าน หมอลำยกเลิกกลางคันญ้อนว่าบ้านน้อยบ่อยากมาเว้าง่ายก็บ้า
เราก็ขาดทุนคือกันเราต้องเข้าใจเขานำ
เว้าง่ายก็บ้านยังบ่เจริญคักปานใดเนาะเว้าง่ายตรงตรงเอาเป็นแปลนนี่แหละ
บ่เขาบ่เบิ่งหมอลำปานใดอุ๊ยอันนี้เป็นตาหลุดแท้บ่ได้เดะนี่
เออแล้วมันรวมบ่ต้องใส่ใส่แต่มันแน่นย้านมันหลุดเสีย
อ้าวมันบ่มีแชตเลยเดะเฮ้ย
อืม
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
แม่นโอ้เขาบ่มีเขานอนหลับเบิดแล้วติ
นอนเบิดแล้ว
น้อยน้อยก็ใส่โลดเพิ่นบ่เป็นหยังดอกเขาเขาแต่งเอา
นี่เราเสียบเงินเดียวก็ลงไลฟ์เพื่อมีคนเบิ่งย้อนหลังเนาะ
แม่นก็อยากให้ทำบุญร่วมกันเด้อผู้ใดอยากทำก็ทำได้ทำบุญด้วยใจก็ส่งใจมาเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้จั่ง ตัวนี้มันดอกเราจั่งเปลี่ยนเอาดอกใส่บ่
บ่เป็นหยังดอกน้อยก็คือกันนั่นล่ะงามเบิดนั่นล่ะ
บ่จั่งจั่งเอาดอกใส่นี่ตัวมันหายเอามาใส่นี่เออๆ
ใส่ไปเลยเวลาเราทำเป็นพุ่มก็สวยเอง อืม โอ้ยดอกแดงเลิศได้เฮ็ดก็ ขอบคุณอ้ายเพิ่นเด้อที่ช่วยบ่ซั้นก็สิมาหลงมาเหลงแล้วใบซาวหั้นแหล้วเรา ทำด้วยใจไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ได้
แม่นอยู่ดอกเนาะ
เราก็ตกแต่งให้มันงามเอาจั่งซี้นะ
ไผอยากช่วยก็จั่งสิเนี่ยเนาะก็
นี่
โอนเงินมาหรือว่า
วางก็ได้
โอนเงินบัญชีไทยหรือว่า MoneyGram ก็ได้เนาะเดี๋ยวสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ เดี๋ยวเราจั่งสิ
มันรวมกันบ่
เราจั่งสิ ใส่เลขบัญชีหรือว่าหยังใต้คลิปนี้เนาะใต้ไลฟ์สดนี่แหละ
อืมคันบ่ได้เงินอ้ายเลาก็สิบ่สวยงามบ่แดงบ่ดอกแดงปานนี้เดะ
ใส่เลขบัญ อันนี้ก็ได้ใบแดงงามก็ญ้อน
ช่วยเลา
อ้ายเนาะ แอนดิสันนะ
อืม
แอนเดอร์สันเนาะ
ให้เลาได้บุญได้ทานหลายหลายเด้
ให้เราได้บุญหลายๆเด้อเนาะเอาเฮ็ดบุญกับวัดสว่างเนาะวัดเมียนี่แหละ
อ แม่น
วัดเพิ่นก็เพิ่งเกิดใหม่ว่าง่ายๆซะ
อืม นี่โอ้ได้ดอกแดงเนาะ ส่วนมากก็สิมีแต่ช่อแดงกับช่อ
แม่น
นี่ช่อสีเขียวนี่เนาะสีเขียวกับแบงค์ซาว เบิ่งดีดีเด้อลางห่าเงินมันซ้อนกันแหมเพิ่น
ใบมันบางเนาะ
เออเขาเขาให้ไปแลกเงินธนาคารมาเฮ็ดตั่วมันจั่งสวยเขาว่า
เราก็ไปแลก
ตอนแรกก็บ่ได้คิดปานนั้นเดะเราก็อ๋อ เราก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
เขาว่าแลก
นี่เขาต้องเฮ็ดจั่งซี้แบงก์แบงก์ใหม่ใหม่งามงามจั่งซี้มันจั่ง
มันก็งามเนาะใบใหม่
แม่น มันจั่ง เข้าวัดเข้าวาอิหยังก็ต้องงามแต่งตัวงามสะอาดสะอ้าน
เกิดชาติหน้าจั่งสิ
เป็นนางฟ้านางสวรรค์
อืมเกิดชาติหน้าก็สิได้ผัวผู้รู้ได้ชู้ผู้งามจั่งซี้แม่นบ่
ก็แล้วแต่คิดปรารถนาเอา
เว้าหยอกไปนะทุกคนเนาะว่า
โอ้เบิดแล้วเว้ยโอ้สี่สิบห้าใบ
ต้นไม้ใส่กันได้บ่เนี่ยบ่ใส่นี่ เขากำลังเฮ็ดให้
เก็บไว้ให้เราเด้อ แบงก์ซาวเงินเจ้าของเองแม่นบ่นั่น
อืม
เออให้มันเกินอ่าให้มันเป็นเกิน
เงินอ้ายแล้วมาเสียบไม้เอาบ่ได้ ใส่ซองมาต่างหากเดะของเขามันเป็นสายเสียบไม้นะ
อืม
เขาเขาไปแพ็กเอาซองเดียวแพ็เอา
อืม
มันบาทตัวนี้บ่คือเขาครับเขาเขาเฮ็ดตามบ้านเขา
อืม แล้วแต่ ภาพคือบ่เป็นชัดคือบ่ค่อยชัดปานใดน้อ
นี่เนาะ ภาพมันเน็ตบ่ดีบ่หรือจั่งใด
บ่แม่นเป็นนำกล้องฉันนี่ล่ะ
นี่แหละเราก็ตอนนี้เราก็เสียบ ให้ทุกคนเห็นบ่เนาะนี่แหละ
อืม
กองเจงเพ่ง
มันเลิกหลายติเข้าคนหนึ่ง
นี่เนาะ มันเลิกหลายนะ มันเลิกหลายแล้วเนาะ ถ้าบ่มีไผแชร์ได้มองเราก็
เลิกโพด
เราก็สิขออนุญาตลงไลฟ์เด้อทุกคนเนาะ
บ่แม่นเราก็มาอัดคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวโอ๊ยหนูบ่ได้ซื้อบักส้มโอมาสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ
เออ
ต้นกล้วยบ่งามเด้อ
ส้มโอบ่
ไปสิไปแวะเจริญศรีเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ซื้อซื้อส้มโอบ่เดะ
ให้ได้อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งในตอนอ่าเราแห่เนาะ
อืม
นั่นล่ะ
เดี๋ยวเงินเราก็กองใหญ่เติบเนาะ
โอ้ยมาเด้อขอให้อ้ายเพิ่นได้บุญได้ทานได้อันโอ้ยเงินสิเหี่ยเงินเงินสองบาท นี่แล้วก็มีจำนวนหนึ่งในซองนี่แต่ว่าแจกบ่ทันเบิดอันบ้านนอกบ่ไปแจกให้
อือ
ไสว่าสิไปแจกปากซอย
เออ มื้ออื่นก็ทันเนาะ
ตาสินเอยอิหยังเอยลุกแต่เช้าแหน่ต
เออว่า เออมาแท็บ
ิ
เออ แท็บนอนแล้วบ่วะ
บ่แถบเลาบ่อยู่เดะเลาเฮ็ดงานเดะ
โอ้ๆ มาแท็บกับนั่นอยู่หั้น เออ ลงไป มันสิเดี๋ยวก็ได้ลุกอันนั้นส่งมันพอดี
ไปไปแจกเขาโลด
เออ อันนี้ล่ะค่อยจะเรา
ตื่นเขาสิตื่นบ่ล่ะ
เราก็สิลงไลฟ์นี่แหละเนาะ มื้อเราจั่งสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็
อืม
ไลฟ์สดพร้อมเหมือนถ่ายคลิปในตัวเนาะ เราก็เหมือนมัน
แม่นบ่มีเวลานี่ก็นอนท่าจนอยากนอนล่ะ
บ่มีเวลาตัดต่อเนาะ ว่าง่ายเราบ่มีเวลาตัดต่อ เราก็เลยแบบไลฟ์สดแล้วก็ให้มันเป็นคลิปไปเลยเนาะ
เมื่อย อืม มื้ออื่นสิรื่นเริงกว่านี้เด้อค่ะ บ่มีแรงเว้าแรงแต่ว่าก็ได้มาเสียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะเราสิไปบุญกฐินเล่าเล่ากันไว้ในในคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวให้อันลงเลยเนาะเรียวๆโอ้ไลฟ์สดลงอันนี้ไลฟ์สด
มื้ออื่นก็มื้ออื่นก็ เสียบไม้ เสียบไม้ทำบุญ ไปพี่น้องเนาะ อันนี้ไลฟ์สด เราก็สิขออนุญาตลงไลฟ์สดแล้วเด้อ
โอ้พี่น้องก็สินอนเบิดแล้วติเนาะ
อืม เราก็สิขออนุญาตลงไลฟ์สดแล้วเด้อทุกคน
โอ้ยมีหกคนอยู่เดะนี่
อืม นั่นแหละ เราก็สิขออนุญาตลงไลฟ์สด
มื้ออื่นสิพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอันนี้แปะเป็นคลิปให้อันบ้านนอกเปลี่ยนหัวเรื่องนำแหน่ว่าบอกบุญกฐินเผื่อพี่น้องอยาก
อืม เออ เออแม่น เพราะว่า
อ่าร่วมทำบุญนำหนูก็จะเอามาเสียบเพิ่ม
อืม
ช่อนี่ก็สิใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะ
อืม แม่นอยู่
บ่ขึ้นอ๋อพี่พี่แชตเลาผู้เดียวอืม
ขึ้นไป นี่แหละทุกคนเนาะ
อืม
ไผอยากเดี๋ยวเราสิไปถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้ออื่น เผื่อเผื่อเราฮอดบ้านหรือเราถ่ายเสียบนำทางก็แจ้งข่าวไปนำทางเป็นคลิปเนาะ
แม่น
บางคนเพิ่นก็อาจจะบ่ได้เบิ่งไลฟ์สด แต่ไลฟ์สดเราก็ยี่สิบกว่านาที เออ มันก็บ่โดนเกินไป มันน่าจะกะทัดรัด
บ่ไลฟ์ในรถก็ได้มื้ออื่นนี่บ่ยากเดะ
แม่นเนาะ
อันบ้านนอกก็ขับรถไป
เออ นั่นแหละทุกคนเนาะ ไลฟ์สดครั้งนี้เราก็สิลง ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเนาะ พ้อกันในคลิ คลิปหน้ามื้ออื่นเช้าพู้นล่ะเนาะ เราสิไปนี่แหละเฮ็ดบุญเป็นสะพานบุญหรือว่านี่แหละสะพานบุญให้อ้ายชายนำเนาะ เพราะเลาช่วยเรามา ก็ส่ำเราเป็นสะพานบุญให้เลาเนาะ
อืม แม่น
ขอให้เลาร่ำร่ำรวยรวยก็
เนาะขอให้อ้ายเลาร่ำเลารวยให้เลาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
แม่แข็งแรง แม่น สาธุเนาะ
สาธุเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะก็
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
มื้ออื่นพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะอืมว่าเราเสียบอิหยังต้นอันกฐินอันบ้านนอกนี่อลังบ่ว้ายมีแต่แบงก์ร้อยพู้นเด้อบ่แม่นแบงก์ซาวเดะนี่
อืม เออ ก็เราตั้งใจแลกแบงก์ร้อยมาเนาะ
แม่นเบิดนี่ก็สี่พันห้า สี่พันห้าสี่สิบบาทยอดตอนนี้ที่อยู่ในอยู่ในอ่าต้นกฐินเรา
อืม บ่นี่เดะ
สายอันสิสิพิมพ์ว่าอันบ้านนอกและเอฟ
บ่บ่ บ่ตัวนี้
ซี เด้สิว่าจั่งซี้เดะ
ตัว ตัวนี้เงินเขารวมมามัน
บ่ตัวในซองบ่เกี่ยวดอก
บ่ เขา เขาบ่ได้เอาเฮ็ดแบบเพิ่น เขาบอกเขารวมเบิดทุกคนให้เขาเดะนี่
เออก็รู้อยู่
เออ ความหมายเขาบ่ได้แจกซองเขาจะนี่แหละ เลาให้บุญต้นเงิน
เออก็ช่างเราก็ให้เขาไปเลยเขาไปแกะเอง
โอเค ไปพี่น้องขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเด้อเนาะ พ้อกัน
เรามาอลังดอกเรานี่ดอกแดงเรานี่
แม่น ไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย